ได้เบียร์มากเลยนี่
ไปซื้อครับ
ลุกขึ้นเอาไปข้างนอก เลยฮอดนี่
ได้ว่าใส่
ลุกลุกขึ้นรุ่นย่างไปข้างนอก
นี่นะครับ
ลุก
ใจเย็นใจเย็น
มึงมาวนเอาเงินใส่กระเป๋าไว้เอาเงินถือเงินใส่กระเป๋ากางเกงไว้สี่สิบบาท เอาเงินใส่กระเป๋ากางเกงไว้นี่อย่าไปบายนี่ ลุกขึ้น
เอาลูกครับลูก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 เอาเร็วๆบอกยังไง ลูกว่าไหว
ลุก
ลูกลูกว่าไหวบ่
เหนียวแตกสิ
เป็นอย่างมันมีอย่างอยู่อะไรเงี้ยเก่งบ่
ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว
บ่มีครับบ่มีผมมอง
เมาเดี๋ยวกูพาไปนอนไปลุกขึ้น เร็ว
เอาละลุกลุกลุกเร็ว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 
ลุกขึ้นมาเลย นั่งในรถเดี๋ยวบ่เนี่ย
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เสือเสือใส่เสือมา
มาออกมา
นี่ตัวอะไรใส่เลย
อ่ะคำคำคำออกมาคำออกมา
ไปยังยังกำไปกำไปกำไป
โอ้ย
เออ
กำไปกำไปเดี๋ยวหาเสือให้
มา มามา
ได้เสื้อ
เออไปไป
มาเร็วมามาง่ายๆเร็ว
ไปยัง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 
มาง่ายๆมาง่ายๆครับมาง่ายๆมันสิล่มมันสิล่มมันสิเจ็บ
เมาเลยสร้างความรำคาญมึงความบนไว้ไปยังยัง
มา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 มันจะมันจะมันจะได้ไม่เจ็บมันจะล้ม
มาครับ สูบบ่มาให้กินตลอด
ไป
จับมือบริอาบเนี่ย โอ้ลายมือเลย
บ่ได้นับ
พอพ่อกับปู่ขับรถด้วยป่ะ